หวานเหรอครับ
ฮะ
ธรรมดามากเลยนะครับ
นี่เขาเนี่ย เขาเป็นหนุ่มนักรักอยู่แล้วคนนี้
ผมรักสิ่งรอบๆอยู่แล้วเออ
เออ คือเราวันนั้นเป็นวันที่ผมโอ้โหเพิ่งบินมาจากเกาหลีพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมัน14กุมภาวันวาเลนไทน์
อืม
มันแบบว่าเป็นวันที่เอาจริงๆนะมันเป็นวันที่มีความหมายเหมือนกันเพราะว่าเราก็แบบ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะรู้สึกว่ามันเป็นวันที่จริงๆมันก็บอกรักกันได้ทุกวันจริงๆวัน
จริงก็มีกันอยู่สองคนไม่บอกรักคนนี้จะไปบอกรักใคร
มัน เออ ใช่
ใช่ไหม
นั่นแหละ ครับ
อืม
เขินไม่เอาไม่พูดละ
เขาเก่งมากนะอันนี้ผมขอยอมรับอย่างหนึ่งว่า
อ่าอ่า
ไม่ให้ไปรับ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่า แล้วผมมาสงสัยอย่างหนึ่งว่าผมมาดูตลอดว่าจะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่จะถึงเมื่อไหร่ แล้วพอเขามาปุ๊บเขามาพร้อมกับดอกไม้
อืม
เราก็เลยงงว่าเอาเวลาไหนไปซื้อ
อืม
เออแล้วเขามีการเขียนว่าแบบ you complete me ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออเพราะตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยว่าเขาจะได้เตรียมอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแค่แบบว่า ไม่ได้คิดอะไรมากแค่แบบ อาหารอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอยากให้กลับมาแล้วแบบเพราะว่าอีกวันนึงเขาต้องทำงานเช้าด้วยก็อยากให้เขาแบบว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เขาแบบอย่างน้อยแบบ welcome home อะไรอย่างเงี้ยกลับมาแบบ ได้รับบรรยากาศดีๆเนาะ
อืม
อากาศดีๆบรรยากาศดีๆ
ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็มีคนแซววันนั้นด้วยว่าแบบหลังจากวันนั้นอะคือผมหายไปเลยจริงๆผมไม่ได้หายไปไหนคือผมทำงานแบบผมไม่ได้จับโทรศัพท์เลยก็เลยแบบว่าโอเคไม่ได้หายไปไหนนะครับผมยังอยู่ตรงน่
ใช สาวีวายสาววายอันนี้ก่อน
้
เออ
รวบก่อนเศร้าแล้ว
เออ
อย่าง
ผมเองก็ทำงานเหมือนกัน
ปกติวาเลนไทน์มันต้องล็อกวันให้กันและกันเลยไหมแบบเป็นแบบเหมือนเป็นธรรมเนียมประจำทุกปีเลยไหมสำหรับเรา
จริงๆอยากล็อกวันให้งานครับ
ครับใช่
เออ
แต่นี่ครับให้เขาไปได้เฉิดฉายเขาเฉิดฉายมาก แล้วคือผมรู้สึกว่าเขาทำได้ดีมาก
อ่
อืม
อ่า
าทวิส อืมไม่
หนาวไหม
อะฮะ
ก็อดดู First Snow อยู่ดีแต่เขาไปดูสิ้นความสิ้นสุดของหิมะ
อดดูใช่ คือเอาจริงนะคือผมไปถึงอะ คือกองทัพพีคบอกกับผมว่าพี่มาช้าไปเพราะวันที่พีคไปก่อนหน้าวันผมวันหนึ่งแล้วก็พีคบอกว่าหิมะเต็มเต็มเต็มพื้นเลยผมไปคือเหลือแต่แบบ
เป็นไงเดินยากไหม
ฮะ
ใช้ชีวิตยากไหมมันลื่นปุ๊ดลื่นปุ๊ดเลยไหม
พื้นลื่นมากคือมันหนาวอะมันลบประมาณ-8 -10อะแต่ก็ได้ครับชอบบรรยากาศแล้วกลับมาไทยคือ38
เออเป็นไงปรับตัวไหมมีแบบว่าอะไรร่างกายปรับตัว
โอ้โหปรับโอ้โหแทบ มึนครับนิดนึงมีแบบโอ้ยจะเพลียแดดเพราะว่าทำงานแบบ
เออ
feel แบบเราตากแดดนานด้วยก็เลยแบบโห ปรับตัวยังไม่ทันเท่าไหร่ครับ
คนอยู่เมืองไทยก็เหงานิดนึงเนาะอากาศก็ร้อนอีก
ย้ายของวุ่นวายมากเพราะว่าผม ทำบ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบช่วงนี้เลยแบบย้ายของทำออฟฟิศให้หม่าม้าด้วย
อืม
คือที่หายไปเพราะว่ายุ่งเรื่องพวกนี้อยู่อะไรมันมีเรื่องของสัญญามีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับต้องคอยทำ
อืม
อืม
ใช่
ช่วงนี้แบบชีวิตเป็นยังไงบ้างดีกว่าเพราะว่าอาจจะทำงานกันแบบแทบทุกวันเลยไหม
โหชีวิตช่วงนี้เหรอครับแทบไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่
เออ
ก็จะเป็น feel แบบว่าเรา ตื่นมาทำงานแล้วก็ไปแล้วก็ทำแล้วก็กลับมานอนแบบชีวิตมีประมาณนี้ครับช่วงนี้
แต่ผมว่างานของผมว่างานคือชีวิตเลยนะ
ใช่
มันรู้สึกว่าพอไม่ได้ทำงานแล้วแอบรู้สึกว่าชีวิตแบบ อ่า
เออ
เออเลยรู้สึกว่าช่วงนี้แบบ นี่แหละ อยากทำแบบนี้แหละไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบว่า
อืม
มันอยากจะตื่นขึ้นมาแล้ววันนี้ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่มันว่างๆมันล้ออะเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
อ่า
เออเก็บไว้ตอนเกษียณแล้วกัน
ก็จริงเพราะแบบวันไหนที่รู้สึกแบบวันที่มันว่างอ่ะมันจะรู้สึกแปลกๆแล้วมันต้องหาอะไรแบบสรรหาสิ่งอะไรมาทำแบบให้มันรู้สึกมันไม่ว่างอ่ะ
ใช่ ใช
เพราะมันว่างแล้ว
่
มันเหมือนแบบทำอะไรวะ
ใช่แต่ว่าจริงๆช่วงนี้ก็แอบกระซิบว่าแบบเขาก็ทำงานเพลง แล้วก็เตรียมตัวเรื่องด้านการแสดงเราเองก็ทำงานเพลงด้วย
อืม ใช่ทั้งคู่ทั้งคู่
เตรียมพบประสบเจอได้เลย
ประสบเจอ
ปีนี้
แต่ตอนนี้แบบงานที่มีเป็นงานคู่กันซะส่วนมากใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างมีอะไรยังไงบ้างตอนนี้อัปเดตให้
ครับ
อัปเดตเหรอครับจริงๆที่นี่ที่แรกแล้วกันเราผมว่าผมพูดได้แล้ว
อ่ะ
ปลายเดือนนี้ครับ
ครับ
ปลายเดือนนี้เจอกัน
อุ้ยเขาว่าเจอกันนี่มันแบบ
มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูครับ
อ่า
เป็นสิ่งที่ผมตั้งใจทำมากๆแล้วก็เก็บเงียบงันมานานจริงๆมันคันปากมาก
อืม
มันอยากพูดมานานแล้ว
เออ
แต่มันไม่ได้จริงๆจริงๆไม่ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นนะครับแต่ว่าเอาจริงๆปลายเดือนนี้ผมมอบความสุขให้ทุกคนได้ดูแน่นอนเป็นสิ่งที่โอเคมันเป็นเราอยากทำมามากๆแล้วแล้วก็ โอ้เราได้มีโอกาสร่วมงานกับคนที่แบบว่า ผมอยากทำงานด้วยมานานแล้วด้วย
อ่า
อ่ะต้องรอดู
ต้องรอดู
ผมรู้ทุกอย่างทุกกระบวนการผมว่าเขาคงตื่นเต้นมาก
เออ ไม่ได้
บอกได้แค่นี้
ไม่ได้แค่นี้
บอกได้แค่นี้แต่ว่าที่จะมาถึงเร็วๆนะครับผมก็ Flex Fan Day นะครับงานคู่เป็นงานคู่พวกเราก็จะเป็น
ครับ
Fan Day ที่เราจะไปเป็นคอนเสิร์ตนะครับที่จะมีกับพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop นะครับก็จะมีหลายๆวงเลยแล้วก็รอดูว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษพิเศษหรือเปล่าแล้วก็ถัดไปอีกนิดนึงนะครับผมก็จะมีโอลิมป๊อป
ใช่ โอลิมป๊อปนี่เขาเริ่มขิงกันแล้ว
โอลิมป๊อป
โอ้ยคุณทีมสีส้มเนี่ย
ทำไมครับ
มาถึงก็แบบว่าแบบเก่งเลยแบบปากดีมาก
อ้าว
สีน้ำเงินยอมไหม
อุ๊ยทำไมพูดจาแบบนี้ล่ะครับ
คือแบบว่าปากดีมากแบบดีแล้ว
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมเปิดแล้วเปิดตรงนี้เลย
ปากดียังไงอะยังไม่ได้พูดอะไรเลยไม่ได้ขิงอะไรเลยนะ
ฮะ ฮะ
ยังไม่ได้ขิงอะไรสักอย่างเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ผมดีใจแล้วที่ทีมผมมีอย่างน้อย
อุ๊ยเสียใจมากอ่ะสีน้ำเงินเขาเป็นอย่างนี้กันเหรอครับเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไร
คุณนนท์ฝากพี่นนทนนท์ train ลูกตัวเองด้วยนะนิดหนึ่งนะครับ
ผมดีใจที่มีพี่ภูมิอยู่ครับ
ภูมิอะไรภูมิอ๋อภูมินั่นเหรอคอยตัดต่อเหรียญทองให้เราอะนะ
อ่า
โอเคได้
ช่วงนี้ก็คือขิงกันไปมาอย่างนี้เลย
ไม่นะครับ เพราะว่ารู้อาจจะเดาได้อยู่แล้ว เป็นเกมที่เดาจริงๆไม่ต้องแข่งก็ได้
โอ้โห
ใช่ผมแอบรู้สึกว่าเสียดายงบ คือให้พวกเราสีส้มทั้งหมดนะครับ ไปยืนบนแท่นเลยก็ได้ครับ
อ้าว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 
แต่หลายคน
พูดอย่างนี้นะ
ส้มจะล้ม
เอาแล้วนะทีมสีน้ำเงิน
ล้มมวยหรือเปล่า
สีส้มจะล้มล้มทำไมครับ ไม่ล้มให้อยู่แล้ว
เออ
เราถนัดใช้สมองหรือใช้กำลัง
ถ้าจะแพ้ก็แพ้ด้วยสีส้ม ผมไม่แพ้แล้วกัน แต่เอาจริงๆผมว่ามันเป็นเสน่ห์แล้วกัน ผมว่าครั้งนี้มันความน่าสนใจอยู่ที่แบบว่าพี่ๆน้องๆวงการ T-Pop เนาะก็คือแบบว่ามารวมตัวกันมาเจอกันเนี้ย
อืมใช่
แต่ว่ามันคึกคืนนะมันแบบว่ามันได้เกิดการแบบ connection กันจริงๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ 3 ปีที่แล้วอ่ะแอบคิดอยู่เหมือนกันว่า แค่จะรวมกันเจอกันยังยากเลยอะไรเงี้ย
อืม
collab stage แต่ว่าเดี๋ยวนี้แบบทุกคนคือแบบ collaborate กันจนกระทั่งมันเป็นงานเนี้ยและแอบรู้สึกดีใจมากๆที่มันเกิดขึ้น ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผม
ใช่
Olymp ครับที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคมนี้
ใช่
แต่ที่เร็วกว่านั้น
ที่เร็วกว่านั้น
สงกรานต์ฮะ
เออใช่สงกรานต์ของเรา
สงกรานต์เจอพวกเราเรียบร้อยเราจะไปเต้นทุกๆเวที
ไป ใช่
ทุกเวทีเลยเหรอคุณเหมาทุกเวที
อุ้ย
ไปถึงหลายอยู่ฮะ
หลายอยู่หลายอยู่
ใช่พอๆกับตรุษจีนเลยครับ
เอ้ย
แต่ว่าเราจะเตรียมโชว์ให้ทุกคนได้ฉ่ำใจแน่นอน
แน่นอน
อ่า
สงกรานต์มันต้องโยกโยกเอวโยกเอว มันต้องโจะโจะโจะหน่อยแล้ว
ใช่ใช่เดี๋ยวออฟโรดเขาเต็มที่แล้วเดี๋ยวดูแน่นอน
เออ เดี๋ยวรอ ขอบคุณครับ